ลำขาวอ่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวเขามาใช่ไหมผม
ใช่ใช่เดี๋ยวเข้ามาแล้วไปยืนรออยู่ตรงนู้นได้เลยนะกำลังเอาเรือเข้าแล้วนะ
อ๋อครับครับโอเคครับ เดี๋ยวผมเดินไปค่อยๆไปก็ได้
จ้ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราเจอกันที่แสมสารครับกับไต๋ตู่นะครับครั้งแรกกับ การลงตลาดหลังตลาดตรงนี้เขาเรียกหลังตลาดนะครับ มาแบบฟ้าครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะตอนนี้ แล้วก็ลมบวกลมด้วยปกติเช็คลมในวินดี้มันไม่ค่อยมีนะครับแต่วันนี้ เป็นยังไงไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันกับคันชุดคันอีกะเหมือนเดิมนะครับผมสีเขียวมิ้นท์นะครับวันนี้ใช้คันประจำเลยนะ กับรอกเทล่าหมาป่าเบอร์ 2005 นะครับ วันนี้ก็เป็นทริปแจมนะครับผมระหว่างทีมงานผมแล้วก็นาอีก2คนนะครับผม ก็คือเจอกันครั้งแรกเหมือนกันวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยว พากันไปลุยหมายครั้งแรกเหมือนกันตรงนี้นะครับ ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ฝนมานู่นนะครับ แต่พวกเราก็ไม่กลัวไม่ถอยนะครับไปนี่เรากำลังจะเจอกับไต๋ตู่ หลังโค้งตลาดแสมสารครั้งแรกที่ลงกับไต๋ตู่นะ ตอนนี้น้ำลงจัดไต่ก็เอาเรือมารับเราเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เอาเรือยางลง นะครับ ก็ต้องเดินลุยน้ำกันแบบนี้นะครับสวัสดีครับไต่ พี่สวัสดีครับพี่
เขามีแต่ถือโยมาเป็นกระวงเลย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นี่เจอกับไต๋ตู่แสมสารหลังตลาดครับเนี่ยครับไต๋ตู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ได้ยินชื่อมาจากน้าไก่
ใช่ครับใช่
<laughs> น้าไก่ก็ตอนแรกว่าจะลงกับน้าไก่นะเลยแกไม่ค่อยว่างนะ
แกเห็นว่าแกติดงานด้วยครับ
วันนี้ฝนตกไหมครับไต่
น่าจะมีบ้างนะครับ
น่าจะมีนะ นี่ครับทริปแจนนะครับผม
ดีครับ
สุดยอดนะครับถึงกี่โมงครับ
ได้ทั้งวัน
ได้ทั้งวันนะ ไปลุย
อ่ะลุยกันครับ
นู่น สุดยอด ทริปแรกกับไต๋ตู่หลังตลาดสดแสมสารเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่านี่จะรอดแห้วไหมขอแค่เอาตัวเดียวก่อนนะ
กินแห้วก่อน
เอาให้รอดแห้วตัวเดียวพอวันนี้ไม่ต้องหวังมากนะ
สู้ๆครับ
โอเค วันนี้
สู้ๆสู้
สู้ๆนะ วันนี้ดูแอปวินดี้มาก็เหมือนจะเบาๆนะแต่พอลงมาจริงมันก็มีคลื่นเหมือนกันนะกี่เมตรครับอย่างเงี้ย คลื่นนะ
ประมาณ คลื่นนะ
คลื่นนะครับ
ประมาณเมตรหนึ่งได้
เมตรหนึ่งเนาะ
แต่มันมีลมมันเลยดู
ดูสูง
สูงหน่อย
อ๋อ เวลาไต่ไก่เอ้ยนักไก่มาเขาเอาเบียร์มาเยอะไหม
ไม่ได้เอามา
เอาได้เอามา
ส่วนใหญ่เอาไปกินบนฝั่ง
อ๋อกินมันฝั่งตอนเลิกแล้วไงนะอ๋อโอเคไปครับลุยเฮ้ย
ใช่
โอ้เสียงตกใจ
คิดว่าได้หมึก นะครับวันนี้ก็ ชุดตกหมึกเราก็จะเป็น ไอกะนะครับผมสีเขียวมิ้นท์เหมือนเดิมยาว8 ฟุต 6นะครับผม มาพร้อมกับเหยื่อ น้าเคยเห็นเหยื่อสีนี้ไหมครับ
โอ้
เขาเรียกอะไรรู้ไหมครับ อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว <laughs>
ของอะไรของแจ็คเวียเหรอครับเนี่ย
ของอีกะครับผม
อ๋อ
ขนาด 2.2 นะครับกวาดหมึกหมดหลุมนะครับตัวนี้ <laughs> ไปครับลุย มาครับอีกะครับ 2.2 สีฟ้านะอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว โอ้ย
สวยอยู่
เมื่อกี้จับรอบนึงนะครับหลุดนะครับ แล้วมาจับซ้ำนะ
เดียวด้วย
แถวนี้มีตามไหมครับไหน ถ้ายกมาเงี้ยบางทีก็ตามมาเหรอ อย่างนี้ตักหรือว่ายังไงครับไหน
ยกได้
ขาดไหม
มาใกล้ๆเรือแล้วก็ยก
นี่นะครับผม
สองข้ามนะครับ
สวยงามนะครับแต้มแรก นี่
ที่ใส่
อีกะสีฟ้านะครับผมอ่ะ โอเคครับผมเอาไว้ไหนครับไหน อ๋อนาฝากมานะครับอะไรนะครับน้าไม่อะไรนะสโลแกนอะไรนะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อีกะอะไรนะ
จับดี กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อีกะสีฟ้า 2.2 ทำงาน ไปต่อครับ ทุกคน จะเห็นว่ารอบตัวนี้น้ำทะเลสาดเข้าเต็มเลยนะ รอบนี้กันน้ำด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยเทล่าล็อกเทล่าหมาป่านะครับเบอร์ 2005 นี่ครับ ไป ตายครับโยเลย สีฟ้าอีกแล้ว โอ้โหอีกะนะครับ ใช่อีกะไหม 2.2 โอ้โหสวยงามครับนี่ มามา
มายัง
มามา มา มาไหม มาดิ <laughs> มามา เอาดูไซส์ครับผม
โอ้
สวยไหมเงี้ย
สวยไม่ธรรมดา
เกาะหัวนะครับผมนี่ อีกะสีฟ้านะครับถ่วงหน่อยนะครับ ความจริงน้ำเบานะครับแต่เราถ่วงเล่นๆไปงั้นแหละ
เอาจริงยังครับเอาจริงยังครับ
<laughs> ยังครับ
ยังไม่เอาจริงนะครับ
บายๆก่อนค่อยเอาจริง
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
นี่สุดยอด
ไกลแล้ว ไกลจะเอาจริง
ไตตู่แสมสารหลังตลาดนะครับไป
สู้ๆครับสู้ๆ
นี่ครับ เอาไตตู่มาอีกแล้วอีกะสีฟ้าครับไตครับโอ้ไซส์นี้กี่ขีดครับไตเนี้ย
ไม่ถึงขีดนะ
ไม่ถึงขีดเนาะสีฟ้านะ
ครับ
อีกะ 2.2 สุดยอดครับไปโดนครับผม โดนนะครับ อีกะนะครับผม กวาดยกหลุมนะครับ <laughs> นี่ครับผม ในวันที่หมึกหายากนะครับหลังตลาดแสมสารกับไตตู้ แสมสารไตครับวานนะครับ
มาเลยครับ
ขอบคุณมากครับผม
เลี้ยงไว้ก่อน
ไปต่อ ครับผม ครับ โดนครับ
สวยสวยสวยครับ
อ่ะ นี่ครับผมเกาะหัว สุดยอด
นำเพื่อนแล้ว ปู
ไปครับวานนะครับ
ไป
หัวเรือ
อู้ขอบคุณมากครับ
หันไปทางเดียวกันดิหันไปทางหัวเรือดิ
ไป
หัวเรือ หันเลย
ไปต่อสีฟ้าอีกะ ใหญ่ไหมไต่ โยเลยครับไต่
ปึ๊กเลยอ่ะ
กะครับกะ
อีกะนะโอ้ยสวยนะครับ สีฟ้า 2.2 อีกแล้วดูไต่งัดโชว์เลยไม่ต้องตักเลยตัวนี้
โอ้
ไต่ครับมาใกล้นะครับ อีกะนะ
ครับผม
โอ้ไตตู่แสมสารหลังตลาดจัดไปสายสวยๆตัวนี้ได้3 ขีด 4 ขีดนะ
ได้ครับ3
เมื่อกี้อะไรครับ
กิโล
เมื่อกี้อะไร
อีกะครับอีกะ
เมื่อกี้อะไรวัดได้อยู่
สีฟ้าเวลา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอออย่าหลุดจะหลุด เฮ้ยหลุดแล้วหลุด มัวแต่ไอ้นี่อยู่
จับเวลาเผลออะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยหลุดเลย
ไม่ได้เลย
หลุดครับทุกคน
หัวเอาท้าย
โอเคครับลุยต่อ ไต๋ตู่แสมสารนะครับผมก็เทคนิคการตกของไตนะครับผมก็จะเป็นการ ขับเรือขึ้นไปครับทางเหนือนู้นนะครับแล้วก็ปล่อยเรือไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ บางรอยก็จะมีหมึกนะครับ บางทีก็ไม่แล้วแต่นะ60-70 ตัวแล้วแต่หมึกเข้าไม่เข้านะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบ ขับไปไกลๆแล้วก็ลอยมาลอยมานี่ไง
นู่นไง โดนแล้วใหญ่ด้วยนะ
เนี่ยหินไง
ใช่แล้ว
หิน
กันกู
หินคากล้องเลยทุกคน
เดี๋ยว
นะครับผม
ผมไอ้นี่
ไต๋ตู่แสมสารนะครับ
ปล่อยไปก่อนก็ได้
หลังตลาดนะครับผม
ใหม่ด้วยนะตัวใหม่
เรือกว้างนะทุกคนเรือกว้างมากนะ นั่งได้เป็น10 คนอะเงี้ย
ดูว่ามัน
ได้10 คน15 คนได้ไหมรับลูกค้า15 คนได้ไหม
ประมาณเต็มที่7 คนครับ
7 คน <laughs> 7 คนได้7 คนนะครับผม
มัน ถามว่ามันรับได้ไหมรับได้แต่ว่าเวลาเราตีเบ็ดเนี่ย
นี่ เดี๋ยวตีกวนกันนะ สายหมึกแล้วครับ หมึกมากแล้วครับ ฮะ
ไหลสวยอยู่
โอ้ยตายโทษนะครับใช้โยเลยครับ อีกาอีกแล้วนะ 2.2 สีฟ้าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
<laughs>
<laughs> ตายเทคนิคไอการตกแถวนี้ใช้แบบไหนครับพอแนะนำได้ไหมครับ
ก็
ตีไปเดี๋ยวมันก็กินเอง
มัน
อ่ะสายเทคนิคสายหน่อย
มันแล้วแต่ลมอะครับถ้าลมแรงเราถ่วงหนักได้
อ๋อไอ้ถ่วงหัวโยเลยนะ
ใช่ครับ
ไอ้
ถ้าไม่มีลมไม่ต้องถ่วงเลย
ลา
ครับถ้าตกแถวเนี้ย
แล้วไอ้ไต่ถ่วงกี่กรัมอ่ะ
เนี่ย อะไร
1.5ไหม ประมาณนี้นะ
เหมาะครับประมาณนี้
แล้วได้กี่ตัวแล้วไต่อะแต่เช้า
โอ้เป็น10แล้วครับ
เป็น10อะนะ ยอดเลยโอ้โหนี่ครับ ไซส์ใหญ่ก็มีนะไต่
มีครับ
มีขังเป็นด้วยนะ เป็นไงบ้าง
สุดยอดเยี่ยมมากเลยครับผมครับ
<laughs>
ไตตู่แสมสารเจอกับอีกะ
วันนี้
2.2 สีฟ้า
เดียวหมดหลุม
ไตตู่เก็บหมดเกลี้ยงเลยคนเดียวครับ โอเคเดี๋ยววันนี้นั่งดูไต่ตกให้ชมแล้วกันวันนี้ นะ
สู้ๆไปด้วยกันครับ
ไปต่อ
ตัวใหญ่แป๊บนึงกำลังจะขึ้นแล้ว
แต่ครับประมาณกี่ตัวแล้วเราวันนี้
น่าจะ20ได้
งู20แล้วเหรอ
ครับ
เอ้าแล้วไม่ใช้เลยสีฟ้า ฮะมีแต่สีฟ้าเนี่ย
<laughs> ม
เฮ้ยี
เยอะมีเยอะ
ไต่ซื้อแต่สีฟ้าหรือเปล่าเนี่ย อีกะเหมือนกันนะใช้อีกะสายเดียวกันเลยนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรนะไต่ อิคิจิเมะเหรอ <laughs> ทำให้น้องเสียชีวิตก่อนนะทุกคนนี่ สุดยอดวันนี้เราได้เยอะนะ ทำไปเล่นไป20 กว่าเนี่ยเนาะ
น่าจะได้ครับ20
ยอด ไต่เนอระวังนะครับ ไต๋ตู่แสมสารนะครับผม ตีหมึกแบบชิวๆครับถ้าอากาศเย็นๆนี่ซื้อเบียร์มาด้วย
เหงาเลยอ่ะ
สักถาดหนึ่งเนาะเบียร์สักถาดหนึ่งนะ
ไปทันไหมล่ะ
ฮะ
ไปทันไหมล่ะ
<laughs>
ไต
ไปต่อตัวใหญ่
ที่ไหนได้ตะกั่ว
ทำเหมือนตัวใหญ่นะ
เป็นไงล่ะหมึกน้ำลึกอ่ะ
ทำเหมือนตัวใหญ่เมื่อกี้นะนี่
เข้าหมายแล้วแต่
สีฟ้าสีฟ้า ยังจับได้อยู่นะครับ ช่วงเที่ยงๆนะครับ ไปต่อครับผม ไม่กัดครับ
ยังไปไม่ได้ครับ ยังนั่งกินอยู่เลยครับ
<laughs> ไปต่อสองรอบวันนี้
เอาเลยเอาเลยแน่นแน่นแน่น
สองรอบแล้วอ่ะตอนเนี้ย อันนี้เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีส้มนะทุกคน
อย่างนี้ต้องฉลอง
อีกะนะครับผมนี่ 2.2 เหมือนกัน
อย่างนี้ต้องฉลอง
ไปกันต่อครับผมอีกแล้วบอกแล้วอย่าลืมสีส้มเวลาหิว
เปลี่ยนสี
อีกะอีกะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตามไหมครับตามไหมครับ ตามไหมไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไซส์เด็กๆไซส์เด็กๆครับ โอ้ตัวนี้เล่นอยู่นานแล้วเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่นานแล้วเนี่ย อ้าว อันนี้สีส้มนะครับผมอีกะนะครับ 2.2 เหมือนกัน ตกจนผ้าขาดแล้วทุกคนเห็นไหม จับกระจายตัวเนี้ย
ตอนนี้ตามหาไม่ได้ครับครั้งนี้ผมได้มาแล้ว
<laughs> นี่ครับผม มาพร้อมลอกฟอกหมาป่านะครับ เทล่า TL 2005 นะครับผม
ครั้งนี้เป็น
สวยๆเลยแล้วก็คันอีกะ
ครั้งนั้นเป็น ครั้งนั้นเป็น
สีเขียวมิ้นท์นะครับยาว 8.6 เบาๆนะครับถือบนเรือนี่ถือได้ทั้งวันนะครับเพราะว่ามันเบาน้ำหนักเบานะทุกคน
ยาวแล้ว
โอเคครับไปต่อครับหมึกตัวเมียนะครับตัวนี้ ตัวเมียนะตัวนี้
ตัวผู้ เขามีครีบนะ
<laughs> ไปต่อไปต่อ ทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับตอนนี้บนเรือ มาขอซื้อ อีกะสีฟ้า 2.2 กันหมดแล้วนะ ถ้าเอาเหยื่อทุกคนขึ้นมาจะเป็นอีกะสีฟ้าหมดทั้งหมดเลยนะตอนนี้ผมเอามาแค่4ตัวนะตอนนี้เหลือสีอื่นนะครับผมเดี๋ยวเก็บไปใช้ตัวนี้ยังไม่ขายนะครับวันนี้ขายนะครับแล้วสามตัวบนเรือนะครับนะเอาไปลองดูนะ สุดยอดนะตอนนี้เปลี่ยนทั้งลำเลยนะสีฟ้าเนี่ย
ใช่สีฟ้าหมดแล้วครับ
2.2 ด้วยอ่ะอีกะ ไปกันต่อครับ ไปใหญ่เหรอแต่ใหญ่ป่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
อีกะสีฟ้าแล้วนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่มันอะไรนะเมื่อกี้มันดึงไปรอบนึงเหรอ
ดึงไปรอบนึงแล้ว
ตายยกมานี่เลย
สวยอยู่
ข้ามหัวมาแล้ว นี่วนมาเลยเลยตายนี่เป็นไงผมครับผมไปนะเป็นไงบ้าง
ของแท้ครับของแท้ของแท้ก็คือของแท้
ของแท้ไม่แพ้ไฟ ไปกันต่อครับอ้าวเก็บหมดนะไม่ว่าไซส์โลหรือไซส์2โลแล้วเก็บหมด นะครับผมเนี่ย 2.2 ทำงานนะครับผมอีกะสีส้มนะครับ ตอนนี้หมดสต็อกอยู่นะทุกคนเอาสีอื่นไปใช้แทนก่อนสีฟ้าเยอะอยู่ สีฟ้าเยอะอยู่ ขอบคุณครับ ไม่ใหญ่อีกแล้ว
จับที่เผลอเลยนะ
ขนาดเขาจับหมึกเขายังโดนเลยมันไม่ใช่แล้ว
มาแล้วทุกคนสีฟ้าไตตู่แสมสารนะครับนี่ไป
ใช่แล้ว
เว้นเลย
มันข้ามอย่างนี้เลย กลางคู่เลย ยึดยังไงให้ได้
ไตอะไรนะอย่าลืมช้างเวลาหิวใช่ไหมไตชายบอก
ใช่ครับ
เอานะอะไรเนี่ย เฮ้ย
ได้มาเป็นหนวดครับ
อะไรอ่ะ
สีฟ้าหนวดก็กิน
หนวด <laughs> ว่าแต่หนวดไม่รู้ว่าหมึกจับโอ้โห มาดูก่อนดิโอ้ยนี่ทุกคน สีฟ้านะครับไม่รู้ว่าหมึกจับนะจับตอนไหนไม่รู้อะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยโอ้โห แน่นอนจริงๆครับจับหนวดก็จับนะวันนี้มาโกนหมึกโกนหนวดให้หมึกนะ
หนวดก็จับ
<laughs> โกนหนวดให้หมึกวันเนี้ยโอ้โหเอา ไปต่อครับสีฟ้าหมานมากวันเนี้ย นี่ปลาขึ้นทุกคน มาอีกแล้วไต โอ้ยไตสีฟ้านะครับผมไตยกมานี่นะครับ
มาเหมือนเดิมครับ
ยกมานี่นะครับ
ขันสั้นนะ
ยกมานี่นะครับไตวาดมานี่เลย นี่เป็นไงครับผมสีฟ้าไป <laughs> เก็บได้เรื่อยๆได้นะ
ครับ
ช่วงเย็นเหมือนจะเริ่มเข้านะหมึกอ่ะใช่ไหมนะ
แน่นอนครับแน่นอน
นี่ไง ใช่ไหม
โอ้ยฝั่งนู้นหรอ
ใช่เว้ย
ของแท้ของแท้
ไปต่อครับผม
อุ้ยเรียบร้อย
อ้าว
ฮะ
ไป
ขาดดิ
ขาด
แฟตขนาดนั้น
<laughs> ปืดเลยอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะงู
ไม่ใช่งูไม่ใช่งู
งูเนี่ย
อ๋อไอ้ที่มันถ่ายคลิปไอ้นี่ไงเคยเห็นอยู่
อ๋อ เพียง
เพียงเพียงเลือด
เดี๋ยวมันตายมันเป็นหรือตายเนี่ย
มันเป็นเพียงเลือด
ฮะ
น่าจะยังเป็นอยู่
เพียงเลือดเพียงเลือดเพียงเลือด
ไม่ตายเหรอนะ
ตก ทำเหยื่อตกปลาสุดยอดเลยนะเนี่ย
ฮะ เพียงเลือด
เอาดิไหนเอาดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพียงเลือดเลือด
เฮ้ยหัวมันขาดนะไต
เก็บเพียงเลือดมาเก็บมาเพียงเลือด
ฮะ เฮ้ยเป็นเลยนะเนี่ยไต
ใช่เพียงเลือดเพียงเลือด
เฮ้ยขนลุก
ไปเก็บมา
เฮ้ยขนลุกอ่ะ
อุ้ยดูปากแม่งยังก็เอเลี่ยนเลย
เก็บใส่ไอ้นี่ไว้
เฮ้ยหัวมันหายไปไหนอะ
เพียงเลือดเพียงเลือด
สวย
มา
โอ้โหหนุนเกี่ยวแล้ว
อ๋อหัวยังอยู่
ยังอยู่
เฮ้ยไตขนลุกอ่ะ
ไม่เพียงเลือดเพียงเลือดไปเก็บมา
เฮ้ย
ทำเหยื่อตกปลาสุดยอดเลยนะ
ขนลุกเลยไต
ใช่ใช่ใช่เอามา
แล้วมันทำไมมันเหนียวขนาดนั้นน่ะ
นะ
เหนียวมันอยู่ในรูอะ
ขนลุกอ่ะ โอ้โหย
ไม่มันดูดเข้าไง อย่าไปนับดิ
ไต่ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
ทั้งรวมหมดอ่ะ
รวมกินด้วยอ่ะรวมกินด้วยอ่ะ
44 ตัว
รวมกินด้วย44ตัว
ครับ
ผลงานอะไรที่ตกอ่ะนะ ตัวไหนอะที่ตกอะเหยื่อ
ไอ้กะ
ไอ้กะ 2.2 สีฟ้า
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมอะไร
หิวเมื่อไหร่ก็สีฟ้านะครับ กะสีฟ้า
<laughs> อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ นี่ไงอีกะอีกะครับผมบอกแล้ว ต้องอย่างนี้ที่ไต ลงปุ๊บโดนปั๊บอย่างนี้ต้องพ่นบ้างสิ เป็นไงตาส้มนะครับอีกะลายอะไรนะนะชะโดนะ
กระโดด
<laughs> ไตครับปานะครับ
อันนี้ตั้งกันเอง
ครับโอ้ยเต็มหน้าไตเลย โอ้ย
แต่น้ำมันนิ่ง
รอดมาทั้งวัน
น้ำเต็มแล้วเต็ม้
โอ
ที่เลยอ่ะ
โอเคครับไปต่อ
มันพ่นไปทีนึงแล้วอะ
อีกะ 2.2 ลายชะโด
ไม้แรกเลยใช่ไหม
ไปครับ
ไม้แรกเลยใช่ไหม
หมายแรกเลย